สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้เราอยู่กับคุณซ่า6789นะครับ เป็นอิรักสีแดงนะฮะ และทีมงานของเขานะครับ คุณ555เคอรี่นะครับอิรักสีส้ม และทีมงานฝั่งซ้ายนะครับ คุณไอไรโน่นะครับอิรักสีเขียวนะฮะ ส่วนตรงนี้คุณน้อยใจแม่นะครับอิรักสีม่วงนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Desert Island นะครับ หรือที่แปลเป็นไทยก็คือเกาะทะเลทรายนะ เป็นเกาะที่ตั้งอยู่ เป็นเกาะที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทะเลทรายนะครับมีทรายเยอะมากเลย แล้วก็มีเกาะ มีเกาะอะไรล่ะ มีทรายแล้วก็มีต้นไม้ใบหญ้านะฮะประมาณนี้แหละครับ ผมก็พูดไปเรื่อยนะ ก็เป็นแมปที่เอาไว้เล่นแบบ 2-2 นะฮะเวอร์ชันนี้ จริงๆจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เป็น 3-3 นะ ก็คือผู้เล่น 6 คนนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณ GTO Onizuka นะครับ ที่วันนี้เล่นเป็นยูรินะฮะ ก็ อนุญาตให้ผมเข้ามาสังเกตการณ์และถ่ายทำได้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ซึ่งจริงๆผมก็ขอเขาเข้ามาดูบ่อยแล้วนะ บางทีอาจจะไม่ได้ขอบคุณหรือว่าบางทีอาจจะได้ขอบคุณนี่ก็ ต้องขออภัยนะฮะเอ๊ะผมพูดสลับกันหรือเปล่าเนี่ยโอเค ขออภัยนะ เป็นเบลอๆถ้าไม่ลิ้นพันกันก็จะพูด เสียงหลงเสียงหายอะไรประมาณนี้นะพูดแบบสลับคำบ้างก็ต้องขออภัยนะครับผม แต่ผมจะพยายามไม่ให้เสียรูปเกมนะ แล้วยังไงครับแมงมุมเดี๋ยวแมงมุมใครเข้าไป แมงมุมใครไปกินทหารใครครับ โอ้เดี๋ยวนะเป็นอิรักหมดเลยเหรอโอ้โหโซเวียตเจอกันอีกแล้วนะครับMirror Match นะฮะ อะไรอยู่หลังพุ่มไม้เห็นแวบๆ แมงมุม นะฮะ ตอนนี้สีส้มสร้างเรดาร์แล้วนะครับปลดล็อกเทคโนโลยี tier 2นะครับผม สีเขียวส่งทหารออกไปเพื่อที่จะไปประจำการในกระต๊อบตรงนี้ใช่ไหมน่าจะใช่นะ แล้วฝั่งล่างนี้เป็นของสีม่วงนะสีม่วงหรือสีแดงม่วงนะครับม่วงม่วงม่วง โอเคสีแดงไรโน่มาแล้วนะครับคุณซ่า6789นะฮะ ว่ายังไงครับ รถถังสีแดงมาปุ๊บก็ไปเลยเอายังไม่ไปครับแค่มาจอดหน้าบ้านเฉยๆ <coughs> ในขณะที่สีม่วงจะมาแล้วนะครับไรโน่3คันนะฮะ สีแดงมีกี่คันครับ2คันแล้วครับโอเคไม่เป็นไรผมว่าสีแดงน่าจะปั๊มได้เรื่อยๆนะฮะ เพราะเขามีรถเก็บแร่ตั้ง 5-6 คันนะครับผมแล้วสีม่วงมีกี่คัน1 2 3 4 5อ๋อสีม่วงมี5คัน เพราะว่าเอาเงินไปลงกับรถถังก่อนนะครับผมยังไม่ได้สร้างรถเก็บแร่นะครับเมื่อกี้ ต้องเลือกเอานะครับระหว่างการสร้างกองทัพกับความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะฮะ เพราะว่า rts นี่ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วครับ real time strategy นะครับคุณต้องวางแผนในเวลาจริงนะฮะก็คือ เวลามันจะไหลไปพร้อมกันครับทั้งฝ่ายคนและฝ่ายศัตรูนะฮะ นั่นแหละแล้วยังไงครับ แดงกับม่วงก็ยังไม่ใส่กันสักทีนะครับวิ่งวนไปวนมานะฮะดูเชิงอยู่นะฮะดูเชิงก่อนนะครับ สีส้ม สีส้มว่ายังไงครับคุณเคอรี่สีส้ม ยิงกระต๊อบสีเขียวออกมาแล้วสีเขียวเขามีกองทัพอ๋อมีอยู่นะมีไรโน่กับหมาอยู่ฝูงหนึ่งนะ ตรงนี้นะครับแดงกับม่วงก็ยังไม่ได้ใส่กันนะฮะ การต่อฐานขึ้นมาบรรจบกันนะครับ ทั้งสองฝ่ายนะแดงกับส้มนะครับผมแล้วสีแดงนี่คือย้ายฐานใหญ่ลงมากลางไว้ข้างล่างก่อนเลยนะฮะทำการ expand นะครับผมแต่ถ้าจะดีน่าจะมากลางไว้เนี่ยครับบริเวณกลางแผนที่นะฮะ แต่มันก็จะมีความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ข้างบนก็จะดีกว่านะ ระหว่างนี้ ตอนนี้เอาส้มไหลลงมาเจอม่วงนะครับทำ damage ได้นิดหน่อยนะฮะแต่ยังไม่มี unit ที่พังนะครับผม แล้วสีเขียวว่ายังไง ไหนดูซิทีมงานฝั่งซ้ายยังไม่มีใครลงเรดาร์เลยนะในขณะที่ฝั่งขวาเนี่ยเรดาร์มาแล้วนะ <coughs> เป็นของคุณเคอรี่ฝั่งสีส้มนะ เรดาร์มาอย่างนี้นี่ผมว่า Desolator นี่น่าจะต้องมาด้วยนะฮะอย่างน้อยก็เอามาเคลียร์หมานะครับผม แต่ถ้า Desolator เจอแมงมุมมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ ส้มกับเขียวใส่กันแล้วฮะอย่างเดือดเลยครับยังไงครับ กองทัพก็คาดคะเนด้วยสายตานี่คือกำลังรบพอๆกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับการควบคุมนั้นแล้วนะครับการ control นะฮะและในขณะเดียวกันแดงกับม่วงก็ใส่กันแล้วนะครับแล้วตอนนี้สีม่วงเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะครับผมกองทัพจะหมดแล้วนะฮะ ปั๊มออกมาไม่ทันแล้วนะครับสีแดงโอ้ยเก็บได้หมดแล้วนะครับ ต่อไปไงครับยิงรถเก็บแร่เลยครับไหลเข้าไปใน ฐานใหญ่จะไปยิงฐานใหญ่หรือเปล่าไม่ยิงนะครับมา ยิงรถเก็บแร่นะฮะ ส่วนด้านบนก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขียวกับส้มไปหรือเปล่านะครับแล้วสีแดงมีการดึงรถถังออกไป3คันฮะเอาไปป่วนสีเขียวช่วยนะ ผมว่าจังหวะนี้สีแดงน่าจะต้องรีบลงมาทำลายโรงรถอย่างนั้นแหละฮะ บึ้มไปแล้วนะครับหนึ่งที่แล้วสีม่วงก็ปั๊มรถถังออกมาเนี่ยมาดูด้านบนสีเขียวยังไงครับโอ้ยสีเขียว ในขณะที่ปะทะกับสีส้มอยู่ก็โดนสีแดงมาป่วนด้วยนะครับสีแดงเอามาป่วนแนวเร่นะฮะ harassment นะครับผม การ เขาเรียกว่าการป่วนนั่นแหละอ้าวค้างฮัลโหลโอเคกลับมาแล้วฮะ ยังไงครับโอ้ยสีม่วง เจ็บหนักนะครับแต่ว่าฐานใหญ่ยังอยู่นะครับแต่ยังไงครับฐานใหญ่อยู่ก็สร้างอะไรไม่ได้นะครับเงินไม่มีนะฮะ สีแดง ยังไงครับสีแดงได้3บ้างเอาพังไปแล้วฮะเรียบร้อยครับคุณน้อยใจแม่นะฮะ ไปแล้วนะฮะน้อยใจแม่ฝั่งสีม่วงนะครับเหลือแต่คุณไอไรโน่นะครับผม ว่ายังไงครับไอไรโน่ไม่น่าจะไหวนะครับ2ทับลุมคุณเนี่ย แดงกับส้มเนี่ย แล้วเขาจะป้องกันยังไงฮะ สีเขียวคุณไอไรโน่ เอาโรงไฟฟ้าไม่พังด้วยนั่นเนี่ย GG นะครับผมระเบิดตุ้มไปแล้วนะฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณซา6789และคุณเคอรี่นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ หรือจะโดเนทมาก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ